ສະບາຍດີ สวัสดีครับผม Hello everyone, welcome to Doug channel again and again. I'm here at uh, Kunia uh, city, but I'm on the mountain. Yeah. So some uh, Laos people, they live up here, yeah, on the mountain. Behind me is the mountain. Yeah. It's high enough, people. Yeah, it's high enough. Yeah. And you can see the views far away over there is a Honolulu and uh, Waikiki. Yeah. So pretty. ก็สบายดีเนาะพี่น้องเนาะข้าเจ้าข้าพเจ้าก็อยู่อ่าเมืองอ่าคูเนียเนาะก็รัฐฮาวายล่ะ แต่อยู่เทิงภูเนาะอยู่เทิงภูที่ว่าคนลาวเขานี่มามาปลูกเฮือนเทิงภูเนาะมาอาศัยอยู่เทิงภูนี่ล่ะพี่น้องเออก็เป็นทหารเนาะเป็นทหารอ่าก็มาอาศัยอยู่เทิงภูก็ข้าพเจ้ามาฮู้ฮู้จักเพิ่นก็เพราะว่าน่ะเป็นหมู่หลานชายเนาะเอ่อเพิ่นก็มาอยู่ปลูกเฮือนอ่าเช่าดินแล้วก็ปลูกเฮือนหลังน้อยๆอยู่เนาะผู้เดียวเนาะเพิ่นก็มีชื่อว่าแจ็คเนาะเอ่อข้าพเจ้าก็มาลึงเพิ่นอยู่ฮาวายล่ะเพราะว่าส่วนหลายอ่าคนลาวเฮาก็คือคือข้าพเจ้าได้เว้าไปเนาะเฮ็ดไร่แล้วก็เป็นทหารก็หลายจังได๋คนลาวเป็นทหารเด้เนาะเป็นทหารเออเด้เฮือนเขาเจ้าก็ปลูกธรรมดาเนาะอันนี้เด้เจ้าก็ปลูกธรรมดาอยู่อยู่แบบธรรมดาเด้ขน้อยเนาะอันนี้ก็เฮือนเพื่อนบ้านเนาะกะสิกะสิมีหลาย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 คุ้มนะพี่น้องเด้อส่วนหลายเขาเจ้าก็อยู่สันภูแดอยู่ในเมืองแดเนาะเออประมาณนี้คือคือทานเหลียวไปเห็นนี่ล่ะนี่เนาะเออก็สิเป็นนาแบ บสันภูแต่ว่าทิวทัศน์นี่งามหลายเนาะงามหลาย เป็นธรรมชาติเออประมาณนี้ ຈັກກົກໝາກຫຍັງນີ້ຂ້າພະເຈົ້າກໍບໍ່ຮູ້ເດີ້ <laughs> ຈັກກົກໝາກຫຍັງນີ້ເຂົາໜ້ອຍເນາະ ຜູ້ໃດຮູ້ກໍຄອມເມັນມາເດີ້ພີ່ນ້ອງເດີ້ ໂອ້ ໝາກຄັນທຸລົດນີ້ນະ ໂອເຄ ໂອເຄ ຍັງນ້ອຍຢູ່ເນາະ ກົກບັກມ່ວງຢູ່ຂ້າງນີ້ກໍກົກບັກມ່ວງນີ້ນະ ນີ້ກົກບັກມ່ວງນີ້ນະ ເອີ ແລ້ວข้าข้าจะได้ว่าไปละคนลาวส่วนหลายเฮ็ดสวนเนาะ รายได้เขาเจ้าก็ปีหนึ่งบ่ต่ำกว่า สามสิบพัน ดอลลาร์เนาะ เออถามหลังครอบครัวนี่ก็ได้เป็น สี่ห้าสิบพัน ดอลลาร์เนาะคันปลูกหลายเนาะประมาณนี้ เออค่าค่าเช่าดินเขาเจ้าก็คือข้าพเจ้าได้เว้าไปละ อ่าเฮกตาร์นึงนี่สิตกอยู่อ่า แปดร้อย ดอลลาร์ต่อเดือนเนาะ แต่ว่าเขาเจ้าสามารถเฮ็ดเงินอ่า เขาเจ้าสามารถเฮ็ดอันน่ะรายได้เนาะประมาณสามมื้อได้เงินพันละเขาเลยเนาะ สามมื้อได้เงินพันละเออ ประมาณนี้ ก็บ่ต้องอ่าบ่ต้องได้เหตุการณ์นะครับเนาะส่วนหลายคนลาวคนที่ว่าบ่ได้เหตุการณ์กันหลายเด้ก็มีเงินมีคำเนาะก็มีผู้หนึงอ่าในตุ๊ดเนาะอ่าคนทางใต้ทางปากเซบ่ล่ะเราก็บ่มีเราก็บ่ได้มีล่ามีการหยังเนาะก็เฮ็ดแต่ปลูกฝังหารายได้ทางอื่น แล้วก็มีเงินไปซื้อน่ะคอนโดอยู่เมืองลาวเนาะอยู่แถวบึงขยองเนาะก็เวียงจันทน์เซ็นเตอร์ไลฟ์เนาะราคา แปดสิบพัน ดอลลาร์เนาะแล้วก็เราก็ให้คนเช่าเนาะให้เขาแล่นให้ก็เขาจ่ายให้ ห้าร้อยห้าสิบ ต่อเดือนเนาะต่อเดือน ห้าร้อยห้าสิบ ต่อเดือนเนาะประมาณ สิบห้า ปีแล้วก็ได้เงินคืน แปดสิบพัน ดอลลาร์ราคาค่าซื้อของเขาสิให้น่ะห้าสิบห้า ปีเนาะห้าสิบห้า ปีวันนี้ สิบห้า ปีแล้วก็ได้กำไรแล้วก็ได้กำไรแล้วก็ได้กำไร สี่สิบ ปีเนาะเออได้กำไร สี่สิบ ปีอ่าประมาณนี้ ถ้าอยากได้ต่อข้าข้าพเจ้าก็ได้ไปทาบทามแล้วแถวเวียงจันทน์เซ็นเตอร์ไลฟ์อ่าอยู่อ่าขวดินเนาะทั้งขวดินนั่นละเออตลาดขวดินเก่าเนาะแถวขวดินเก่าเขาเจ้าก็ได้ไปปลูกเฮือนซานปลูกบนช็อปปอกช้อปปิ้งใส่เต็มอยู่นี่เนาะอยู่เมืองลาวเพราะเมืองลาวก็แล้วคนลาวบางคนก็เห็นละเหตุการณ์ได้เห็นละเนาะเออแต่ว่าส่วนหลายก็ <laughs> อ่าเฮ็ดสวนนี่หลาย อ้อมเกาะเลยนะพี่น้องอ้อมเกาะเลย เพราะว่าข้าพเจ้าก็ขี่รถอ้อมเกาะละเนาะเออแต่ข้าพเจ้าบ่ได้น่ะเฮ็ดคลิปหลายเพราะว่า ອັນນ່າເຮັດຄລິບ ເຮັດຄລິບເພາະວ່າມັນມັນອ່າມັນກໍເກີດອຸບັດຕິເຫດໄດ້ເນາະ ອ່າກ້ອງຂ້າພະເຈົ້າກໍເພໄປ ແລ້ວຄລິບຫັ້ນກໍວິດີໂອຢູ່ໃນອ່າກ້ອງເກົ່າຫັ້ນເນາະ ທີນີ້ຂ້າພະເຈົ້າກໍ <laughs> ໄດ້ຊື້ອັນນ່າອ່າຊື້ທະເລອັນຊື້ກ້ອງໃໝ່ເນາະ ຢູ່ອ່າຮາວາຍນີ້ເນາະ ຈະມີອ່າທະຫານສອງແສນຫ້າຄົນເນາະເນາະທະຫານນີ້ປະຈຳການນີ້ສອງແສນຫ້າຄົນເຂົາຈະມີຄ້າຍທະຫານ ອ່າມີຄລິບໜຶ່ງຂ້າພະເຈົ້າຂ້າພະເຈົ້າຍັງບໍ່ລົງເທື່ອເນາະ ເອີທີ່ວ່າຂ້າພະເຈົ້າອ່າຂີ່ລົດເລາະອ່າເກາະນ້ອຍໆລະເນາະສອງແສນຫ້າຄົນເພື່ອເພື່ອວ່າອັນນ່າ take care ເນາະ ອ່າຫຼືວ່າປົກປັກຮັກສາຮາວາຍປະມານນີ້ເນາະທ່ານອາດຈະເຂົ້າໃຈເນາະອືມ So in Hawaii they have the army uh they have the army army uh base, yeah, army base. They have like like uh <laughs> two hundred thousand fifty two hundred fifty thousand soldier here, yeah. This is the I assume the mountain. You see the mountain, yeah. มึงดูพี่น้องเนาะ Mountain. You see the house, yeah, on the mountain. Look at the Froggy, the clown on the mountain. Right now it's uh, evening time, yeah, it's evening time. And far over there is uh far away over there is uh, Honolulu, yeah, and Waikiki Beach on that side, yeah. Wow, pretty, pretty. Look at that. Look pretty. Look at that. Look at that. Nice. Wow. Yeah, something like that.
This is the owner, yeah. And Jack, friend of my nephew, he the soldier too. Now he uh, in two three days he go back to uh, go to Laos, yeah, for uh, job assignment, yeah, because he the he the soldier, he the army, yeah, he the army. Uh, he go work for uh, to uh, research or search for the uh, American uh, soldier, yeah, who died on uh, in the war in Laos, yeah. ก็อันนี้ก็เป็นเฮือนเฮือนเจ้าของเพิ่นเนาะเฮือนเจ้าของเพิ่นแล้วก็เฒ่าแจ็คเนี่ยเป็นหมู่ของหลานชายเนาะหลานชายภรรยาแล้วก็เพิ่นก็สิกลับเมืองลาวเนาะไปเฮ็ดเวียกอยู่เมืองลาวประมาณ สามสี่ เดือน เพราะว่าเขาเจ้าส่งเพิ่นไปเนาะทางซำเหนือเอ่อทางซำเหนือก็สิไปน่ะค้นคู่ค้นคว้าเอากระดูกของทหารอเมริกาที่สิเสียชีวิตในสมัยสงครามเนาะเอ่อสิไปค้นคว้ากระดูกเพราะว่าทหารละอเมริกาที่เสียที่น่ะเสียชีวิตในสงครามเนาะยังบ่หมดเทื่อเนาะอ่าก็เอาได้มาส่วนหนึ่งเนาะเพราะว่าถึงจะได้กระดูกเนาะกระดูกเพิ่นเก่าเออเออกระดูกเล็กน้อยเพิ่นเก่าเนาะเออแล้วเป็นแข้วสิเขาเจ้าก็ฮู้แล้วว่าอันน่ะแม่นผู้ใดเนาะได้แข้วก็ได้เนาะเออทีนี้ทหารอเมริอ่าอเมริกาเขาก็ยังค้นคว้าอยู่ค้นคว้าน่ะอยู่เมืองลาวประมาณนี้ฉะนั้นแหละเขาเจ้าจึงเอ่อได้ไปเฮ็ดการอยู่พุ่นประมาณนี้เขาเนาะก็คือหลานชายข้าพเจ้าก็ได้เฮ็ดการประมาณได้เอ่อแต่พันเก้าร้อยแปดสิบห้าคือเอาละพี่น้องเนาะหลังจากเรียนจบทหารแล้วก็เข้าทหารแล้วก็มาสมัครเฮ็ดการอ่าทางอ่าน้ำเพิ่นเนาะก็จนเท่าปานนี้อย่าอันนี้ก็อยู่แบบธรรมชาติเนาะก็เฮือนบ่บ่ใหญ่บ่น้อยเออก็แจ็คนี่เพิ่นก็เช่าอยู่อ่าเดือนหนึ่งสองร้อยค่าเช่าดินแล้วก็เพิ่นก็อ่าเช่าดินแล้วก็ปลูกเฮือนอ่ากระท่อมเฮาอยู่แบบนี้ล่ะเนาะก็อยู่ผู้เดียวก็มีแฟนเนาะก็มีแฟนมื้ออื่นมื้อฮื้อเพิ่นก็สิได้กลับอ่าไปเฮ็ดเวียกอยู่ลาวแล้วเนาะประมาณนี้ก็เลยขึ้นมาชมวิวอืมแต่ที่คิดว่าก็สิมานอนค้างนอนค้างคืนพี่ล่ะเพื่อเบิ่งตะเว็นขึ้นยามมื้อเช้าแต่เพิ่นมีอ่ากิจธุระแต่เช้าเนาะประจำวันก็เลยได้ลบล้างไปเนาะถ้ามีโอกาสข้าพเจ้าก็สิขึ้นมาอีกให้อ่า ມາຖ່າຍທຳໃຫ້ພີ່ນ້ອງເຮົາເບິ່ງເນາະ ວ້າວ ງາມພີ່ນ້ອງ ເປັນສວນດອກໄມ້ <laughs> บ้านน้อยหลังนี้สุขีเสียจริง <laughs> บ้านน้อยหลังนี้สุขีเสียจัง
คนสวย
อ่า ທຳມະຊາດໜ້ອຍເນາະ I like it. ອັນນີ້ເປັນຟືນເພິ່ນນີ້ ເພິ່ນຕັດໄວ້ນີ້ ໃຊ້ເລື່ອຍລະຕັດນີ້ນະ ແບບທຳມະຊາດແທ້ໆ ວ້າວ
หนาวหนาวอยู่
ໜາວຢູ່ບໍ່
ໜາວ
ເອີ ເພິ່ນຢູ່ເທິງພູເດີ້ເດີ ໜ້າໜາວກໍໜາວຢູ່ເນາະ ໜ້າໜາວກໍໜາວຢູ່ ວ້າວ ສວຍງາມດີ ນີ້ ອັນນີ້ແມ່ນອ່າ ພູເຂົາເລີຍເນາະ ກໍຢູ່ສັນພູລະ ຕົວນີ້ນະ ຂອງເມືອງອ່າກູເນຍນີ້ລະເນຍ
ยอดมันอยู่
ເອີ ອັນນີ້ກໍສັນພູ This is a mountain, yeah, but this house not really on the top of the mountain, almost, yeah, almost. I don't know how how high is that, maybe about two three hundred meters, yeah, I guess.
รวยรวย
I guess. I wish you guys, yeah yeah You far away up, hey, far away over there is uh, Honolulu once once again, yeah. ນີ້ I I I uh I zoom a while ago is uh close. Now I I'm, I'm uh stay on the higher more, yeah. I I zoom again. ທີ່ທ່ານເຫັນຢູ່ພຸ້ນເນາະເປັນເມືອງໂຮໂນລູລູພີ່ນ້ອງເດີ້ ເມືອງໂຮໂນລູລູເນາະ ແລ້ວກໍໄວກາກີ Beach ຢູ່ພຸ້ນລະ ແລ້ວກໍມື້ເຊົ້ານີ້ຂ້າພະເຈົ້າກໍໄປນາອ່າ Pearl Harbor ເນາະ Pearl Harbor ບ່ອນທີ່ວ່າເກາະທີ່ວ່າເຂົາເຈົ້າເຮັດສົງຄາມກັບຍີ່ປຸ່ນເນາະ ເອີ Pearl Harbor ເນາະ ຂ້າພະເຈົ້າໄດ້ລົງຄລິບໄປແລ້ວ ທ່ານສາມາດຕິດຕາມໄດ້ເນາະ ອ່າ ທ່ານສາມາດຕິດຕາມໄດ້
ເມືອງລາວຫັ້ນບໍ່ໄດ້ອັນຢູ່ທາງກິນທາງກິນ
ອັນນີ້
ກິນອຶດກິນຢາກໄດ້ຄັນຄົນຢູ່ດອຍ
ຂ້າພະເຈົ້າກໍຊິເອີ ມື້ໜ້າມັນກໍຊິໄດ້ອ່າຂີ່ລົດເລາະເລາະເກາະແລ້ວກໍທຳຄລິບໃຫ້ພີ່ນ້ອງເບິ່ງໄດ້ເນາະ ແຕ່ວ່າຂ້າພະເຈົ້າຂີ່ລົດເລາະເກາະແລ້ວເນາະ ທຸກເບື້ອງແລ້ວກໍມີແຕ່ວ່າໄປຈຳບ່ອນທັງອ່າທີ່ວ່າລົດໄປບໍ່ໄດ້ເນາະ ກໍທ່ານຕ້ອງໄດ້ໃຊ້ລົດຈັກ ລົດຈັກແລ້ວລົດລົດວິບາກອ່າຂຶ້ນໄປປະມານນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ
เออเป็นเมนู
ວ້າວ
อยู่บ้านกับเฮ็ดเนื้อกับซิมเนื้อเนาะ
I can hear the chicken, yeah, and bird here.
The chicken is uh, uh, everywhere in Hawaii, even in the park. <laughs> Yeah, even in the park. Yeah.
ເກືອເອົາໃສ່ຕຳຫຼັງທີ່ອັນຕີເນາະ
You can catch the chicken.
ມັນ ນີ້ເຫຼືອ
<laughs> They can catch chicken and <laughs> and uh, they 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 don't uh, you know they don't care if you want the chicken on the in the park or everywhere you can catch it. ໄກ່ພີ່ນ້ອງໄກ່ນີ້ເຕັມເນາະຢູ່ເມືອງຮາວາຍໄກ່ນີ້ເຕັມຕາມຫົນທາງເນາະຕາມ ສວນ
ไก่ธรรมชาติไก่ป่า
ໄກ່ປ່າເນາະເຕັມເນາະ
ນົກນົກຍຸງ
ນົກຍູງກໍເຕັມເອີນົກຍູງ
ຈັ່ງນັ້ນມັນລົງມາເລີຍຈັ່ງນັ້ນ
ເອີນົກຍູງກໍເຕັມພີ່ນ້ອງນົກຍູງປ່າເດີ້ Yeah, they have the peacock here. Peacock here, the came came from the forest. Um, chicken too. They came from the forest. And then they everywhere on the street. Sometimes I go to the park. Uh, day before yesterday, I go to the park. I saw the chicken a lot. Yeah, I saw the chicken a lot. ຢູ່ຮາວາຍນີ້ການຖິ້ມຂີ້ເຫຍື້ອເປັນລະບຽບເນາະເຂົາເຈົ້າຊິໄຈ້ແຍກພີ່ນ້ອງເນາະເຂົາເຈົ້າຊິໄຈ້ແຍກ ເປັນສ່ວນເປັນສ່ວນວັນຈັນຈະຖິ້ມໃບໄມ້ແຫ້ງອ່າຫຼືວັນວັນພຸດຊິວັນພະຫັດຊິອ່າຈະຖິ້ມອ່າຂອງກິນເນາະແລ້ວອີກມື້ໜຶ່ງອີກຈະຖິ້ມເປັນເຈ້ຍເປັນອ່າແກັດເປັນນ້ຳອ່າແກ້ວນອກແກ້ວນ້ຳແນວຣີໄຊເຄິນນີ້ກໍຊິໃສ່ມື້ໜຶ່ງອີກເນາະເຂົາເຈົ້າບໍ່ໄດ້ປົນກັນເດີ້ເອີບໍ່ໄດ້ປົນກັນ
ລະບຽບຄືຍີ່ປຸ່ນເນາະ
ເປັນລະບຽບຮຽບຮ້ອຍເອີອັນນີ້ກໍເປັນເຈົ້າຂອງເຮືອນນີ້ລະແຟນໄອ້ແຈັກແຟນໄອ້ແຈັກເດີ້ພີ່ນ້ອງເດີ້ເອີກໍເຈົ້າຂອງເຮືອນ
เวจะเวอะไรเป็นออกก็
เนี่ย
เป็นเจ้าของเจ้าของกระช่อง
ອັນນີ້ເຈົ້າອັນນີ້ເຈົ້າຂອງເຮືອນນີ້ນະເນຍຊື່ແຈັກນີ້ລະເພິ່ນເພິ່ນເປັນທະຫານ ເປັນທະຫານແລ້ວເພິ່ນຊິໄປເຮັດວຽກອ່າຢູ່ເມືອງລາວ
ຮັລໂຫຼອັນອັນບັດຂຶ້ນ ມານະສ່ວນສັນຈອນຂຶ້ນມານຳເລີຍເດີ້
ເນາະ ເພິ່ນຈະໄປເຮັດວຽກເມືອງລາວໄປຄົ້ນຄວ້າກະດູກ ລະພີ່ນ້ອງເນາະໄປຄົ້ນຄວ້າກະດູກອາເມລິກາທີ່ເສຍຊີວິດໃນລາວໃນສະໄໝສົງຄາມເນາະ
ໂອເຄ ເກັບກູ້
ໄປເກັບກູ້ກະດູກ
ໄປເກັບກູ້ກະດູກ ໝາຍຄວາມວ່າປີໜຶ່ງອັນໄປເກັບກູ້ກະດູກຢູ່ປະເທດລາວປີໜຶ່ງຫ້າເທື່ອ
Yeah. ໂພນນະເອີ
ປີໜຶ່ງຫ້າເທື່ອປະລະບັດນີ້ລະໄປເກັບກູ້ແລ້ວຈັ່ງເອົາກະດູກມາວິໄຈ
ອືມ
ແລ້ວບັດນີ້ໃນໃນທີມງານມັນກໍມີນັກຊ່ຽວຊານຫຼາຍຫຼາຍພະແນກອັນນ່າ ຄັນມີແປພາສາກໍແປພາສາຫາກແຕ່ວ່າ
ເອີ ອືມ
ຝ່າຍນີ້ບໍ່ແມ່ນແປພາສາຝ່າຍນີ້ມັນວິໄຈເສດຍົນ
ອືມໂອ້ໄປເບິ່ງເສດຍົນທີ່ວ່າ
ເສດຍົນເພາະວ່າ
ວ່າໃນສະໄໝສົງຄາມ
ແມ່ນແຫຼະ
ເອີ
ເກັບກູ້ເອົາເສດຍົນມາໄດ້ມາໄດ້ແລ້ວເຮົາຕ້ອງຢາກຮູ້ວ່າຍົນມັນເປັນຍົນຊະນິດໃດ
ໂອເຄ
ແລ້ວເລກໃດແລ້ວບັດນີ້
ອືມ
และฝ่ายอันนั้นเฮาเชี่ยวชาญฝ่ายนี้
เออเออเออ
บ่แม่นแปลภาษา แปลภาษามันมีอีก
เออโอเค
มันอีก
มันเป็นแต่ละเวียกแต่ละเวียกเนาะ
ทีมงาน มันละแต่ละภาคส่วน
อืมบางคนก็ไปค้นคว้าเอากระดูก บางคนก็ไปค้นอ่าไปค้นคว้าเอาอ่าเอาเอ่อแบบอ่าเครื่องบินเนาะเออแบบรถแบบรถซ่ารถหยังได้ซั่น
บ่บ่แปลว่าหมายความว่าสมัยสงครามเวียดนามหั่น
อืม อืม
เวลายนต์ตก แล้วคนเสียชีวิตในเวลายนต์ตกนั่น
อืม
แล้วตอนสงครามมาเฮาเก็บกู้เอาซากศพมาบ่ได้
อย่า
แล้วเดี๋ยวนี้ห้าสิบปี หกสิบ ปี เจ็ดสิบ ปีผ่านไปละบัด
ยังบ่เบิดเทื่อ
แล้วรัฐบาลลาวอนุญาตให้อเมริกาไปเก็บไปกู้แล้วพวกเขาประกอบทีมงานเอาไปกู้
เออ อืมอันนี้จะแจ้งดีอย่า
เออประกอบทีมงานเอาไปกู้เอากระดูก
อืม
แต่ละแล้วเวลาไปไปเอากระดูกเขาต้องได้ขุด
เออ
ขุดคือกันกับพวก anthropologist ที่ว่าค้นคว้าอ่าอ่าไดโนเสาร์
อย่า
แบบเดียวกัน
อืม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 ว้าว
อันนี้โมเมนเราเด้อนี่เด้อเด้อเด้อ
งามบ่
อันนี้คลับโซดา
สตาร์ทคลับโซดาเด้อเด้อ
เขาแล้วว่าได้ค่อยเมาเจ้าสภาพอะลิ้นเจ้ายังบ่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 รอด
อืม
ลิ้นบ่จำ
การละเอียดนะใครเนาะข้าพเจ้าก็ได้เว่า อันนี้ก็แบบธรรมชาติเออเด้
เฮือนครัวลาวมีโคก
สบายข้าพเจ้าไล่กิจ
เฮือนครัวลาวต้องมีโคกมีสาก
คน คนลาวเขานี่เออเห็นบ่คนลาวเขานี่จะฮู้บ่ว่าไปอยู่ไสก็สบาย คนลาวนี่เว้านี่ดิเออไปอยู่ไสก็สบาย เพราะว่าแจ็คนี่ก็ทหารเนาะเฮ็ดอยู่
ทหารเก่า
ทหารดิ
บำนาญแล้วบำนาญได้
อืม
สิบเจ็ดปีละ
ว้าว
แล้วเฮ็ดเวียกเที่ยวสองนี่ก็สิบำนาญอีกแล้วนี่
เออโอเค ว้าว
เงินนี่บ่มีบ่อนไว้ละ
บ่แม่น
ก็ประมาณนี้เนาะอืม
บำนาญสอง
บ้านน้อยบ้านน้อยหลังนี้ก็จะแจ้งไปดีแล้วข้างในเนาะก็จะแจ้งแล้วแจ็คอธิบายฟังคืออ่าคนที่ไปค้นคว้ากระดูกของทอ่าอเมริกาเนาะแล้วก็ไปค้นคว้าซากของเรือบินแดเนาะประมาณนี้ว้าวตอนนี้ข้าพเจ้าบ่ฮู้มาก่อนแล้วก็มันมีกระเวียกต่างกัน ก็มีเวียกต่างกันบางคนก็ไปเก็บกู้เอาอ่ากระดูกของอเมริกาที่อ่าอ่าที่เสียชีวิตในสมัยสงครามเนาะจ็อบแต่จ็อบตัวนี้ข้าพเจ้าก็หาได้ยินเนาะอันนี้ไปเก็บกู้เอาเครื่องซากของเรือบินที่ว่า อ่าถูกทำลาย ประมาณนี้เนาะเออประมาณนี้เออเฮาก็สิมีแขกขึ้นมาอีกเด้อพี่น้องเด้อก็สิมีแขกมาร่วมเนาะก็พี่น้องทางฮาวายล่ะเนาะสิขึ้นมาร่วมสังสรรค์เนาะม่วนซื่นกันอ่าก่อนแจ็คจะไปอ่าเอ่อเมืองลาวเนาะไปเฮ็ดเวียกจ้ะอ่ามาฮอดนี้ข้าพเจ้าก็ขอถือโอกาสเอ่อปิดคลิปเนาะก็ขอบขอบใจที่ท่านเข้ามาชมเนาะให้ความเห็นอ่ากดติดตามและกดกระดิ่งให้เนาะอ่า ก็ thank for watching, but don't forget to like, comment and subscribe with bell, please. Yeah, I will see you next clip. Uh, bye bye. Good luck, people. Yeah.